สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมาแบ่งปันความรู้ในการดูพระเหรียญนะครับเรามาดูเลยว่าวันนี้ผมจะมี การแบ่งปันความรู้ในการดูพระเหรียญรุ่นไหนนะครับท่านผู้ชมนะ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมจะไปรวดเร็วนะท่านผู้ชมผมอัดหลายคลิปแล้วแล้วก็ลบหลายคลิปแล้วท่านผู้ชม <laughs> ก็แต่ว่าตั้งใจนะครับตั้งใจมากเลยนะก็ยังไม่ย่อท้อนะครับเพราะว่าคลิปไม่ลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นความจำเต็มไม่ว่าจะเป็นผมอัดไว้ไม่ลงตัวไม่สมบูรณ์แบบผมก็จะลบก่อนนะครับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเขาเรียกว่า เหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเล่นเป็น เขาเรียกว่าเล่นเป็นพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรปลุกเสกนะครับนะครับเขาเรียกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบเจ็ด สายพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับมีในทำเนียบรุ่นนะครับเขาเรียกว่ารุ่นสิบเจ็ดนะครับรุ่นสิบเจ็ดปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับที่ผมมาอัดคลิปก็ว่าเป็นเหตุว่านะครับ ลูกค้าประจำผมซึ่งเป็นนายทหารระดับนายร้อยที่กรุงเทพมหานครเนี่ยท่านเห็น ผมทำคลิปที่ช่วงไปซื้อขายที่สนามก็เลยบอกว่ายังอยู่ไหมผมบอกอยู่ครับแล้วก็ได้โอนเงินเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับวันนี้ผมส่งไม่ทันผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะทำคลิปนะครับก็ถือว่าเป็นองค์ดาราในโซเชียลมีเดีย ท่านก็บอกว่าที่เช่าไปก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ทำได้เลยครับผมรอชมว่างั้นก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอมตะตลอดไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าหรือช่องสีแดงถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะทำคลิปแบ่งปันความรู้ลงในสองช่องทางนะครับเอามาดูกันนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นสิบเจ็ด สายพระอาจารย์ฝั้นอาจาโลนะครับ รุ่นสิบเจ็ดพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับมีหลากหลายพิมพ์นะครับหลากหลายอ่าเขาเรียกว่า รุ่นสิบเจ็ดนี่มีหลายพิมพ์กันแล้วกันนะครับพี่ผมนะอ่ะเรามาดูพิมพ์นี้เรามาดูพิมพ์ก่อนนะครับก่อนจะดูพระเราต้องดูพิมพ์พระก่อนนะครับซึ่งเป็นบล็อกที่เขาเล่นหาสากลนิยมนี่ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับขออนุญาตขยายนะครับ ไปไวๆนะครับ นี่ครับ ลักษณะเชฟโดยรวมของเหรียญจะกลมก็ไม่กลมนะครับจะรูปทรงไข่ก็ไม่ทรงไข่นะจะเป็นลักษณะครึ่งครึ่งกลางๆนะครับก็ถือว่าคลาสสิกเลยท่านผู้ชมนะครับก็การแกะบล็อกก็จะวางลักษณะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่งเต็มองค์ลักษณะทรงสมาธินี่นะครับท่านกำลังเขาเรียกว่านั่งสมาธิเนาะนะครับแล้วก็ล้อมรอบจะเป็นลักษณะลายเนี่ยคล้ายๆแบบลาย ลายดอกไหมท่านผู้ชมแหลมๆหรือลายอะไรท่านผู้ชมดูคล้ายๆลายไทยก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็นะครับวางลักษณะ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตซึ่งเป็นลักษณะตัวหนังสือฟอนต์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะ ครึ่งวงกลมนะครับก็ถือว่าออกแบบได้ลงตัวเลยทีเดียวนะครับคลาสสิกมากนะรุ่นนี้มีเก๊บล็อกอ่าเขาเรียกว่ามีเก๊หลายฝีมือแล้วก็มีหลายหลากหลายใบหน้าที่เขาไม่เล่นหากันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูเป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ อย่าเพิ่งง่วงอย่าเพิ่งง่วงนะท่านผู้ชมนี่อ่าพิมพ์นี้นะครับ อ่าจดจำแม่นๆนะครับอันดับแรกเราต้องจดจำแม่พิมพ์นะครับเขาเรียกว่า อ่าทราบนะครับปีการจัดสร้างทราบรุ่นนะครับ ทราบเกจินะครับทราบหลักสากลของกลุ่มนั้นๆที่เขาเล่นหากันนะครับเราทราบโดยรวมแล้วนะครับเราก็มาดูบล็อกหลังด้วยเนาะนี่ครับบล็อกหลังจะเป็นลักษณะนี่ นะครับวางลักษณะอัฐบริขารไว้ตรงกลางนะครับล้อมรอบด้วยยันนะครับนี่แล้วก็วางยันตรงใต้อัฐบริขารนะครับแล้วก็มีคำว่าอุดมสมพรโดยส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมพระเครื่องเหรียญสายนี้นะครับสายพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลจะวางลักษณะคาถาพญานกยุงทองซึ่งเป็นยันประจำของหลวงปู่นี่นะครับไว้ในเหรียญอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะครับตรงกลางวางอัฐบริขารนะครับท่านผู้ชมนี่คือวิชาการดูพิมพ์พระอยู่นะครับ นี่เป็นพิมพ์นี้ที่เขาเล่นหากันนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกสายบาทสั้นสายบาทสั้นดูตรงไหนดูตรงนี้สายบาทเนี่ยบริเวณนี้จะไม่จรดกันแต่เทคนิคของผมก็คืออีกอย่างก็มาดูตรงตัวนะตัวนี้จะมีขีดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เวลาไม่พอต้องขออภัยเห็นไหมครับตัวนะบริเวณนี้มีขีดเขาเรียกว่าบล็อกสายบาทสั้นนะครับนี่เผื่อท่านสับสนก็จะต้องดูคือเราดูโดยโดยรวมที่เขาดูสากลกันเสร็จเราก็ต้องมีดูส่วนตัวแต่วันนี้ผมบอกหมดเลยเห็นไหมครับ อ่าสองเส้นตรงกลางจะไม่จรดตรง สองเส้นตรงกลางจะไม่จรดตรงลักษณะกากบาทไม่ไม่จรดกันเห็นไหมครับอ่าแบบนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าบล็อกสายบาทสั้นนะครับ นี่ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเรามาดูว่าเขาวางยันลักษณะไหนนี่เห็นไหมครับเราดูพระเหรียญนี่เราต้องดูครบเครื่องนะครับไม่ใช่ว่าสไตล์แต่ละคนบางทีก็หยิบขึ้นมาก็ชี้ชี้ดูนั่นดูนี่เลยแต่ว่าสไตล์ของผมจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นลักษณะต้องบรรยายต้องอะไรก็มีเอกลักษณ์ส่วนตัวก็อย่าอย่าว่ากันเลยท่านผู้ชมก็ชอบแบบนี้ก็เชิญแบบนี้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะก็ถ้าหากไม่ชอบก็เลื่อนผ่านหรือว่าถ้าหากไม่ชอบแบบนี้ก็กด stop เอาไว้หรือว่ากดไปดูช่วงท้ายๆก็ได้ก็ต้องกราบขออภัยไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมเนาะอยู่ที่เอกลักษณ์ของแต่ละคนนะครับต้องเอาว่า สิ่งไหนที่ผมทำดีแล้วก็ขอให้ สิ่งนั้นเกิดกับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าหากอันไหนที่ผมทำให้ท่านไม่ขัดหูขัดอะไรผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับด้วยความจริงอกจริงใจอ่ะมาดูกันนะครับคาถาพญานกยุงทองนะครับนะโมวิมุตานังนะครับนะโมวิมุติยาเห็นไหมครับล้อมรอบแบบนี้เลยเข้มขลังยิ่งนักนะครับด้านล่างวางยันลักษณะนะโมพุทธายะเห็นครับอ่ะโปรดฟังอีกครั้งนะครับนี่ครับเราเล่นเหรียญเราต้องดูพุทธศิลป์เราต้องดูความเข้มขลังการวางยันของเกจิอาจารย์สมัยโบราณนะครับโดยเฉพาะพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนี่เหรียญรุ่นแรกศูนย์เจ็ดนี่ หลักล้านก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะหลักล้านนะครับ สามสี่ ล้านสวยๆต้องมีเนื้ออัปปาก้าเนี่ยนะท่านผู้ชมนะนะครับส่วนรุ่นหลังๆนี่ท่านสร้างพระเยอะนะท่านผู้ชมนะครับสายนี้มีพระหลากหลายนะครับโดยเฉพาะพระเหรียญเยอะแยะมากมายหลากหลายร้อยรุ่นนะครับสุดแล้วแต่ท่านจะชอบรุ่นไหนนะครับรุ่นรุ่นแรกๆเป็นล้านนะท่านผู้ชมนะครับส่วนรุ่นต่อๆไปก็จะหลากหลายราคาหลากหลายวาระการจัดสร้างนะครับท่านผู้ชมนะก็สุดแล้วแต่ท่านจะเห็นสมควรยังไงแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นหลักร้อยหรือว่ารุ่นหลักล้านนี่พุทธคุณไม่แพ้นะท่านผู้ชมนะพุทธคุณพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลไม่ว่ายากดีมีจนท่านให้เหมือนกันนะครับอ่าโอเคนะครับส่วนราคาพระเครื่องสุดแล้วแต่นักสะสมนักเล่นหรือว่าดานักเล่นเหรียญหรือว่าเซียนพระหรือว่านักซื้อขายนะครับจะประเมินราคากันเองก็แล้วกันนะครับส่วนตัวผมนี่ก็นะครับ หากถูกใจหรือว่าหากเห็นว่าสมควรผมก็ออกในราคาที่ผมอยู่ได้ลูกค้าชอบนี่ก็โอเคนะท่านผู้ชมนะเอามาดูกันนะครับคาถาพญานกยุงทองนะครับซึ่งเป็นคาถาประจำของหลวงปู่เลยนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุติยานะครับนะโมพุทธายะอุดมสมพรนี่คือเทคนิคการดูพิมพ์พระนะครับท่านผู้ชมนะส่วนเก๊แท้ดูอย่างไรเรามาดูกันนะครับ จดจำนะครับใบหน้าพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตแม่นๆจดจำฟอนต์ตัวหนังสือโดยเฉพาะนะครับตัวยอยักษ์แล้วก็ตัวกลันนี้นะครับจดจำแม่นๆนะครับโดยนะครับเราส่องไปที่ใบหน้าก่อนนะครับนี่ นี่แคปไปดูนะครับจมูกจะแบนๆแบบนี้นะครับเกิดจากการปั๊มที่บล็อกเลยนะครับเกิดจากการปั๊มที่บล็อกเลยนะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้นะครับดูกระแสปั๊มนะผู้ชมดู ถ้าเหรียญปั๊มก็ให้ดูกระแสการปั๊มนะครับเห็นไหมครับ นี่ยุบยิบยุบยิบท่านผู้ชมนะครับนี่เกิดจากการปั๊มนะท่านผู้ชมนะ ท่านดูครับผมอัดหลายคลิปนะครับต้องกราบขออภัยด้วยท่านผู้ชมนี่นี่ นี่เกิดจากการปั๊มดูตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือต้องเป็นฟอนต์แบบนี้นะเฉพาะรุ่นนี้บล็อกนี้นะครับตัวหนังสือเห็นไหมครับหัวตัวหนังสือหัวพอพานหัวรอเรือเนี่ยหรือว่าหัวสระอะจะต้องกลมๆเป็นแท่งเป็นสันนะครับเกิดจากการนะครับใช้ตัวตอกตอกขณะแกะบล็อกช่วงสมัยนั้นนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือนี่ทำองศานะครับกับพื้นเหรียญนะครับเป็นล่ำเป็นสันเป็นแท่งนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับนี่ จดจำแม่นๆนะครับจดจำตัวยอยักษ์เห็นไหมครับหัวตัวหนังสือกลมๆตัวกลันนี่ก็กลมๆลักษณะคล้ายๆยันนะครับจำประมาณนี้นะครับอ่ะพลิกดูด้านหลังนะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับ นี่ส่องไปที่บาทนะครับบาทนี่จะมีรอยบุบๆเป็นเกิดจากที่บล็อกนะครับแบบนี้เลยแล้วก็บริเวณบาทด้านบนนี่จะมีลักษณะน้ำพุนะครับซึ่งเป็นกระแสจะเกิดจากการปั๊มนะครับเกิดจากการปั๊มนี่ถ้าเหรียญรุ่นสายบาทสั้นนี่จะเป็นเกือบทุกเหรียญที่เป็นเหรียญแท้นะครับต้องมีกระแสการปั๊มแบบนี้นะครับเป็นกระแสที่เกิดจากบล็อกเลยนะครับแบบนี้อัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับถือว่าเกิดความเข้มขลังเกิดพุทธคุณมากมายท่านผู้ชมดูสิครับเนี่ยแบบนี้เลยครับแบบนี้คือเป็นเหรียญปั๊มแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญดูบริเวณนี้นะครับ อ่าที่สำคัญดูบริเวณนี้ขอบนี้ต้องยืดนะครับมีตัวลักษณะปั๊มอย่างรุนแรงเกิดนะครับการขยายการยืดของโลหะนะครับอ่ะ สำคัญมากนะครับท่านดูครับนี่ เห็นไหมครับแคปไปดูนะครับตัวหนังสือเด้งๆแบบนี้เห็นไหมครับยืดทั่วเหรียญเลยเห็นไหมครับ เนี่ยขอบนะครับนี่เวลาจะหมดนะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่นะครับบล็อกหลังนะครับฟังอีกครั้งนะครับบล็อกหลังให้ส่องไปบริเวณบาทนะครับนี่แล้วก็จะมีรัศมีกระจายออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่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 แล้วก็ด้านข้างจะเป็นลักษณะยืดๆแบบนี้นะครับชนขอบเหรียญเลยนะครับโอเคไหมครับท่านผู้ชมนะตัวหนังสือคำว่าอุดมสมพรก็เป็นตัวหนังสือที่เบสิกของพระแท้นะครับเป็นสันเป็นคมเป็นแท่งนะท่านผู้ชมดูครับดูครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ดูธรรมชาตินะครับนี่โอเคนะครับเรามาดูนะครับ ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นของนายทหารนะครับที่ได้เช่าไปซึ่งเป็นลูกค้าผมผมเช่าคาเลี่ยมเลยนะครับจดจำใบหน้าแม่นๆเห็นไหมครับใบหน้าเดียวกันนะครับอันนี้เป็นลักษณะเนื้อทองแดงรมดำเห็นไหมครับจมูกแบนๆเหมือนกันนะครับเกิดจากบล็อกนะอันนี้คือไม่ได้ใช้เลยนะท่านผู้ชมนะครับนี่แล้วก็ดูรัศมีการปั๊มเห็นไหมครับเห็นไหมครับเกิดแบบนี้นี่ขนาดรมดำนี่ ทับเข้าไปอีกรอบนึงเห็นไหมครับแล้วก็จะมีคำว่าพระอาจารย์มั่นนะครับนี่ตัวหนังสือเด้งๆตัวยอยักษ์เป็นกรันแบบนี้เห็นไหมครับนี่เด้งแบบนี้เลยนะครับนี่นี่เห็นไหมครับจดจำแม่นๆนะครับพลิกดูด้านหลังมีไหมครับบริเวณบาทบุบๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับบุบๆแบบนี้แล้วก็คมๆแบบนี้แล้วก็จะมีลักษณะรัศมีกระจายเห็นไหมครับมีรัศมีกระจายออกมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับเป็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมข้างๆยืดไหมยืดไหมครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ